สวัสดีครับนวโลหะมาแล้วนะครับ ก็วันนี้มานำเสนอนี่เลยนะครับ เหรียญ หลวงพ่อไปนะครับ นี่ที่ล่าสุดตอนนี้เป็นกระแสก็คือหลวงพ่อไปรุ่นที่4นะครับ จอบ4ตอนนี้ก็ผมก็ได้ลง รีวิวไว้ที่วัดมาแล้ว แล้วนี่ผมก็ได้ ก็คือไม่ได้จองกับเขา ก็เลยได้ สั่งเอาในเพจนะครับ ก็ได้มา1เหรียญเป็นเนื้อทองเหลือง เดี๋ยวมาดูนะครับว่าที่ผมได้เนี่ยจะมีสภาพเป็นยังไงสวยแค่ไหน เพราะตอนนี้กระแสร้อนแรงมากเลย คือ <coughs> เรียกได้ว่า ร้อนแรงมากอ่ะ จากองค์ละ400นะครับ เนื้อทองเหลือง ตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่ 1,200 พันขึ้นนะครับ หลักพันขึ้นไม่มีต่ำกว่านี้แล้ว ก็คือ ตั้งแต่ 1,000 ขึ้นไปเลย แล้วก็ตามมาด้วยเนื้อทองแดงนะครับ ยิ่งว่าสวยๆ นี่ก็เล่นหากันนี่ โอ้โห เรียกว่า 2,000 แล้วเนื้อทองแดงถ้ามีเม็ดตา ก็นี่ครับนี่มา เป็นเหรียญจอบ4ของผมเป็นเนื้อทองเหลืองครับ ตามงบประมาณตามภาษา คนงบน้อย ก็เก็บครับ เดี๋ยวถ้ายังอยู่หรือมีอีกก็จะเก็บมา น่าเก็บครับ น่าเก็บ พระสร้างนี่ โอ้โห 10 ปีนี่สร้างหนหนึ่งนะครับ เรียกได้ว่า กระแสร้อนแรงเลยหลวงพ่อไป ตั้งแต่สมัยเหรียญยุคแรกๆ ตั้งแต่ปี 2437 เนี่ย ตั้งแต่ยุคนั้นน่ะ จนมาถึงในปี 2567 ก็ลองคิดดูดิครับ สร้างเพิ่งจะออกรุ่นที่ 4 นี่เอง รุ่น 1 รุ่น 2 รุ่น 3 รุ่นพี่ๆนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ รุ่นแรกนี่หลักล้านครับ ต้องว่ากันด้วยหลักล้านนะครับ รุ่นแรก ส่วนรุ่น 2 นี่ก็ราคาหลักแสน หลักหมื่น มาดูกัน นี่ เนื้อ ทองเหลืองก็จะเป็นกำมะหยี่สีแดงนะครับ นี่กำมะหยี่สีแดง หน้ากล่องก็จะเขียนไว้ว่า นี่ หลวงพ่อไปนะครับ ใน รุ่นสมโภชอุโบสถ100 ปีนะครับ นี่ วัดกำแพง เขตบางขุนเทียนกรุงเทพนะครับ นี่ วันที่ 20 มกราคม พ.ศ. 2567 แต่พระนี่ จองตั้งแต่ปีที่แล้ว ตั้งแต่ปี ต้นปีนะครับ มกราคมกุมภามีนา ตั้งแต่มีนา 66 1 ปีเลย 1 ปีถึง จะได้นี่ เพิ่งจะได้ออกมาเป็นวัตถุมงคล มาดูความสวยงามนะครับโอ้โห เป็นเหรียญจอบ4นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับทองเหลือง ตอนนี้บอกเลยว่า อยากให้ไปเลือกดูที่วัดดีกว่า แต่ถ้าใคร อยู่ไกลก็ต้องหาเช่าในเพจเพราะว่า ในกลุ่มเนี่ย ในเพจเนี่ยในกลุ่ม Facebook ในกลุ่มเนี่ย เขาจะคัดเฉพาะแบบ นิยมไปหมดแล้ว ก็จะเหลือแต่อย่างเงี้ยครับเนี่ยอย่างเงี้ย ใบหน้าอย่างนี้เลย ตอนนี้นิยมสุดเลยนะครับขึ้น 2,000 ก็คือ ก็ จะมีเมตตา จะมี เมตตาอยู่ข้างในเนี่ยครับนิยม แล้วก็ ตรงปากหลวงพ่อก็จะมี เม็ดก็จะเรียกว่าคาบหมาก และตรงนี้ก็ จะมีจุด ก็เรียกว่า ถือแก้ว ราคาก็ 2,000 3,000 นะครับแต่ถ้าแบบนี้ก็ราคาหลักพันเนื้อทองเหลืองนะ เนื้อทองแดงอยู่ที่ 1,500 1,600 จอบซีดูยังไงครับก็จะมีจุดตรงนี้1 2 3 4 จุด จุดเม็ดไข่ปลากลมๆ4จุดแล้วปกติก็จะมีอยู่บ้านนอก นะ บางทีก็จะบางเหรียญก็จะมีไข่ปลาเยอะๆ แต่ที่นิยมก็คือต้องมีเม็ดตานะครับมีเม็ดตา ถ้ามีเม็ดตานี่ แจ่มเลย แต่ถ้ามีเม็ดตานี่ พวกนี้ยกลังมาเขาจะคัดหมด คัดออกเลย แล้วก็จะเอาแบบนี้แต่ว่า คนศรัทธาเนาะเราไม่ได้ไปตามกระแสวิธีเดียวกันหล่อแบบเดียวกันเนื้อมวลสารเหมือนกัน ยังไงก็ได้ แล้วก็มีอีกก็คือ ตัวมลึนี่เขาเรียกตอกตาไก่ถ้ามีจุด ตรงนี้1 2 3ในรูเนี่ยนะครับในรูเนี่ยอย่างเงี้ย เขาเรียกตาไก่ มีจุดจุด จุดจุด อยู่ข้างในนะข้างในรูเนี่ย เขาเรียกตาไก่ถ้ามีครบนี่ก็โห ก็นิยมเหมือนกัน จุดก็คือที่เป็นมีเม็ดอยู่ในรูเนี่ย ในรู เนี่ยครับเนี่ยในรูเนี่ย 1 2 3 4 5 6เนี่ยของผมมีครบนะแต่ว่าเนี่ยเขาเรียก เนี่ยครบเลยมีจุดข้างใน ตาไก่ นี่ด้านหลังคือตอกตาไก่ ก็จะเป็นท้ายนิยมสุดนะครับจะมีเม็ดตา ทั้งสองข้างเลยนะต้องมีสองข้าง แล้วก็มีเม็ดตรงนี้คาบหมาก ตรงนี้ ก็คือ มีเม็ดเม็ดอันนี้มีไหม ดูก่อน ไม่มี ด้านหลังนะครับจะตอกโค้ดถ้าเนื้อทองเหลือง จะตอกโค้ดทางด้านนี้ครับข้างเลข2นี่เลย ตรงนี้ นี่ครับจะตอกโค้ด ถ้ามีของเก๊ดูที่โค้ดเลยครับดูที่โค้ด เนื้อทองเหลือง จะตอกตรงนี้เนื้อทองแดง เนื้อนวะเนื้อเงิน ก็จะตอก ของผมไม่มีเม็ดนะครับแต่ว่าถือว่าสวย สภาพสมบูรณ์ จะมีจุดตรงหน้าผากข้างบนหรือเปล่าเนาะมีเม็ดข้างบนสามตาอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยครับก็จะมีจุดอย่างเงี้ยครับเนี่ยจุดตรงหน้าผาก โอ้ กล้องเนาะ ฮะจุดอย่างเงี้ยเขาเรียกสามตา แต่นี้อยู่บน ด้านบนน่าจะไม่ใช่ถ้าอยู่ตรงหน้าผากนะครับถ้าหน้าผากเขาจะเรียกสามตาครับ มีจุด2 3แล้วก็มีจุดในรูอย่างนี้ก็คือคาบหมากมีเรียกว่าสุดยอดละนิยมสุดเลย นิยมสุดนี่ก็ต้องเล่นหากันอย่างเนื้อทองเหลืองอย่างเงี้ย ก็ต้องว่ากันด้วย 3,000 แต่ถ้าเป็นทองแดงนี่ 5,000 เลยนะครับ ไปถึงนั่นแล้วณตอนนี้ที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยเนื้อทองเหลืองอยู่ที่ 1,000 ทองแดง 1,200 ณตอนนี้ทองแดงไปที่ 1,800 1,900 ส่วนทองเหลืองก็อยู่ที่ 1,200 1,300 เนื้อนวะนี่ 2,500 3,000 นะถ้ามีเม็ดตาเนื้อเงินนี่เท่าที่เห็นณตอนนี้ ไปที่ 7,000 แล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มีพระเกจิท่านไหนมั่ง ที่ร่วมพิธีปลุกเสก เรียกว่า มีหลายเกจิมากเลยครับนี่ ในนามพระเกจินะครับนี่ เรียกว่าหลวงพ่อแป๊ะเนี่ยครับนี่จังหวัดนครปฐมนี่วัดสว่างอารมณ์ พระมหาสุรศักดิ์ เอาที่ผมแบบที่ว่าดังๆก่อนเลยนะครับนี่ก็ดังทุกองค์เลย บางคนก็บอกนี่หลวงพ่อแป๊ะองค์เดียวนี่ก็สุดยอดแล้วครับ มาปลุกเสก แล้วก็ มีเนื้อแต่ละเนื้อ นิยมสุดนะครับนะตอนนี้คือนี่เลย นี่ครับ เนื้อนวะนะครับนวะหน้าเงิน ราคานะครับ 150,000 เนื้อเป็นเนื้อพิเศษสร้างถวายจำนวน การจองชุดกรรมการ ก็คือมีเนื้อนี้แล้วก็มีเนื้อนี่ ชุดกรรมการนี่ครบเลยนะถึงจะได้เนื้อนี้ 113,000 ก็จะเป็นเนื้อพิเศษสร้างจำนวนนี้ การจองชุดกรรมการ ใหญ่จอบใหญ่จอบเล็ก เนื้อเงินนี่ สร้างเยอะนะครับ 25,478 องค์ ราคาจอง 3,000 ตอนนี้ 7,000 แล้วนะครับขยับขึ้นไปจะถึงหมื่นแล้ว ยิ่งสวยๆนี่หมื่นนะครับเหมือน เนื้อนาคนี่ 50,000 นะครับ 50,000 จะไม่บอกจำนวนเท่าไหร่ ก็จำนวนการจัดจำนวนองค์ เนื้อทองคำ 70,000 เนื้อนาค จอบเล็ก 35,000 อันนี้จอบเล็กเรามาดูจอบใหญ่ครับนี่ จอบใหญ่เนื้อนวะนะครับโอ้โหสร้าง 54,478 องค์ราคา 1,000 บาท เนื้อนวะ แต่ตอนนี้เนื้อนวะไปที่ 2,000 แล้วนะครับ 2,500 ส่วนเนื้อทองแดงนะครับสร้างโอ้โห 131,478 องค์ราคา 500 บาทตอนนี้ไปอยู่ที่ 1,600 ครับ มีตาก็ 2,000 สร้างเป็นแสนนะครับ แต่ร้อนแรงเหลือเกินเป็นแสนก็ไม่พอเนื้อทองเหลืองนะครับ 161,478 องค์องค์ละ400 บาท องค์ละ400 บาทณตอนนี้ก็อยู่ที่หลักพัน 1,200 1,000 1,200อันนี้ก็จะเป็นจอบเล็ก แล้วก็อย่างอื่นๆนะครับนี่ก็จะมี นี่เลยนี่ ผ้ายันนะครับผ้ายัน ผืนละ100 บาท มี9สีเลย แล้วก็พระบูชาอู่ทอง แล้วก็รูปหล่อ รูปเหมือนนะครับ เห็นก็เห็นหิ้วกันไปเยอะแยะเลย หิ้วกันไปเยอะแยะเลย โอเคนะครับก็เอาคร่าวๆก่อน นะเพียงแค่นี้ก่อน ตอนนี้ร้อนแรงมาก หลักพันครับจาก400นี่ใครจองนี่โอ้โหถือว่าท่วมเลยใครได้จองทันอยู่ใกล้ๆผมก็อยู่ใกล้เองพระประแดง วิ่งไปก็วัดกำแพง ไม่เท่าไหร่เองแต่ โอ้โห คนเยอะเหลือเกิน ก็กะว่าเดี๋ยว เอาไว้ พระออกมาดีกว่าก็ไม่คิดว่าจะถึงหลักพันขนาดนั้นอาจจะบวกสักไม่นิดหน่อย บวกจาก400เป็น500-600โหไม่คิดว่าจะบวกเป็นพันขนาดนี้ อันนี้ของผมเป็นตาไก่นะครับตาไก่ มีจุด จุดจุดครบเลยนี่เขาเรียกตาไก่ จุด จุดแต่ไม่ได้ใหญ่อันนี้2จุดนี้ไม่ได้ใหญ่ก็จะเล็กหน่อย มีจุดอยู่ข้างใน ถ้าอย่างนี้จุดใหญ่ๆจะเห็นนะครับใหญ่ๆ เนื้อทองเหลืององค์นี้ผมมองว่าน่าจะออกแก่เงิน แก่เงินนะครับทองเหลืองแก่เงินเพราะจะออกสีเงินเงินเลยไม่ออกจะมีแก่เงินแก่ทอง จะไม่ไปทางทองเหลืองเลยน่าจะแก่ออกแก่เงินครับเนี่ย จัดว่าสวยงามครับไม่มี ตำหนิไม่มี เสียหายตรงไหนก็โอเคครับ เพราะว่าบางองค์นี่ ที่ผมเห็นนี่ก็โอ้โหเป็นรอยถลอก นะครับเป็นหล่อโบราณบางคนก็เป็นรูเลยเป็นรูเจาะ อันนี้ก็แล้วแต่ตามสภาพถ้ามีตำหนิอะไรก็จะราคาก็จะลดหลั่นลงมาอีก แต่ถ้าสวยๆอย่างนี้ก็ว่าด้วย 1,000 นะครับ 1,000 1,200 1,200 นะครับเนื้อทองเหลืองนี่ 1,200 ถ้ามีตานี่ก็ 1,500 นะครับมีเม็ดตาแต่ของผมตอกตาไก่นี่ก็อยู่ที่ 1,500 เนี่ยตอกอย่างนี้เลยเขาเรียกตอกตาไก่ ตอกตาไก่ สภาพชัดเจนนะครับนี่ชัดเจนมาก ไม่มีเสียหายตรงไหนเลย มวลสารนี่สุดยอดมวลสารเลยนะครับมวลสารนี่เพียบเลยลองไปเซิร์ชดูนะครับว่ามีมวลสารอะไรมั่ง เรียกว่าครบเครื่อง ก็นับไปนะครับตั้งแต่ปี237ตั้งแต่รุ่นแรกรุ่น237แล้วก็มาปี2555แล้วก็มาปี2567ลองนับดูนะครับว่าการจัดสร้างเนี่ยนานขนาดไหนฝ่าจะสร้างแต่ละรุ่นมาตั้งแต่ปี ยุคแรกเลยตั้งแต่ปี2478เนี่ย ลองคิดดูดิว่า จนถึงปี2567เพิ่งจะออกมาแค่4รุ่นเอง4รุ่นเอง ความห่าง จะห่างขนาดไหนในแต่ละรุ่นไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพระ ท่านถึงมีราคาขยับสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดไม่มีลงเลย แล้วแต่รุ่น4นี่จะสร้างเยอะนะแต่ละรุ่นนี่สร้างเป็นแสนๆเหรียญเลย เพราะว่าสร้างครั้งเดียวไงก็คือสาเหตุที่สร้างเยอะก็เพื่อที่จะนำเงินเนี่ยมาสร้าง นี่เลยที่ ระบุบอกว่าทำไมสร้างเยอะจังเพราะว่าต้องการนำ เงินนะครับนี่ สร้างเนี่ยสมโภชอุโบสถนะครับ100 ปี เพราะว่าไม่ได้สร้างออกมาแล้วจะหาเงินที่ไหนก็ต้องสร้างเหรียญมาเยอะๆเพื่อที่จะสร้างนี่มา โอเคนะครับก็ขอจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คงจะเก็บไว้เพราะว่ามีองค์เดียวแล้วถ้ามีองค์ไหนๆอื่นแล้วก็ ต้องรีบเก็บก่อนเดี๋ยวราคาจะขยับขึ้นนะครับมีเยอะก็จริงนะครับมีเยอะก็จริงมีสร้างเป็นแสนเยอะก็จริงแต่อย่าลืมนะครับไม่ได้ว่าสร้างทุกปี10 กว่าปีจะออกมารุ่นหนึ่ง นะครับแล้วลูกศิษย์ลูกหาท่านก็ เขาก็อยากให้ได้กันทุกคนแต่บางคนก็ต้องดูนะเยอะก็จริงแต่ก็ต้องแยกบล็อก ที่นิยมถ้าคน อยากเอาไป ปล่อยต่อหรืออยากให้มีราคาก็ต้องไปหา ที่เขานิยมมีเมตตามีหาคาบหมากมีแก้ว ของผมก็ได้ตอกตาไก่นี่มาโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ